กลัวโดนหลอกให้รักต้องใช้หลักการนี้ในการเช็ค หลายคนเนี่ยที่เป็นสาวรุ่นใหญ่นะ อย่างเช่นบางคน 40 up เนี่ยหน้าที่การงานดีรวยมีเงิน แล้วมีผู้ชายเข้ามาจีบบางคนก็สงสัยว่าครูวู้ดดี้คะผู้ชายเนี่ยเขาเข้ามาเขาจริงใจหรือเปล่าเขาชอบเราที่ตรงไหนทั้งที่เราก็อายุมาก หรือเขาจะมาหลอกเราวิธีเช็คง่ายๆนะครับคุณดูว่าเขาเนี่ยเป็น provider หรือเปล่า ผู้ชายที่รักจริงนะเวลาชอบผู้หญิงเนี่ยรักผู้หญิงคนนี้จริงๆอยากจะมี relationship ที่ดีจริงๆนะผู้ชายเขาจะทำตัวเป็นผู้จัดให้หาให้เขาจะเป็นสุภาพบุรุษเขาจะอยากดูแลอยาก take care ผู้หญิงคนนี้อยากจะเปย์อยากจะพาไปกินข้าวอยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยมากๆ เขาจะไม่ได้เป็นประเภทที่เรียกว่ามาปุ๊บแป๊บๆคุยแล้วก็ขอเงินแป๊บๆชวนไปลงทุนแป๊บๆยุ่งอะไรเกี่ยวกับกระเป๋าเงินคุณน่ะถ้าแบบเนี้ยมันมีโอกาสสูงว่าเขาจะมาหลอกนะครับเช็คง่ายๆ 3 ข้อนะครับข้อแรกก็คือเขาใส่ใจรายละเอียดคุณแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเขาลงรายละเอียดจำได้ คุณไม่ชอบกินอันนี้ คุณกินกาแฟคุณไม่ใส่นม คุณยังไม่มีข้าวกินไปซื้อข้าวให้อะไรอย่างนี้ได้ ข้อที่ 2 การกระทำของเขาสม่ำเสมอแค่ไหนต่อเนื่องไหมผู้ชายที่ไม่ได้รักจริงจะฉาบฉวย จะพยายามพูดคำหวานจะพยายามสวีทมากๆ หรือพูดอะไรที่มันเวอร์ผมไม่เคยเจอใครน่ารักสวยขนาดคุณมาก่อนเลย หรือผมจะซื้อบ้านให้ผมจะอย่างนี้อย่างนั้นให้ ต้องดูว่าเขาปฏิบัติจริงไหมลงมือทำจริงไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เวลานะและข้อ 3 ครับคุณดูเรื่องของเงินเลยอย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดเขาไปเลี้ยงข้าวคุณไม่ได้มาขอเงินหรือชวนคุณไปลงทุนก็มีโอกาสแล้วที่เขาจะเป็นผู้ชายที่ดีทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่คุณนั่นแหละต้องมีมาตรฐานใครอยากจะได้ชุดมาตรฐานเลยนะ อยู่หมัดเลยที่ใช้สกรีนผู้ชายแล้วดึงดูดเฉพาะผู้ชายที่คู่ควรกับคุณเท่านั้นนะคุณต้องไปลงเรียนคอร์ส Love Attraction ครับสอนทั้งกรองผู้ชายทำตัวเป็นผู้หญิงเลอค่าทำให้คุณกลายเป็นเบอร์หนึ่งและเบอร์เดียวในสายตาผู้ชายเลย